สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ได้เวลามาพ้อกันเฮ็ดอาหารยามแลง เมนูอาหารมื้อนี้สิแกงเนื้อ แกงเนื้อเศษเนื้องัว ใส่หน่อไม้ส้ม นี่ครับเนื้องัวเป็นเศษ คันแกงใส่หน่อไม้ส้มจั่งซี้ก็ต้องเอามันเป็นเนื้อเศษๆจั่งซี้ครับ ให้มีติดมันนำ คันเอาแต่เนื้อแท้ๆมันบ่แซ่บ มันบ่นัว ฉะนั้นเราก็ต้องเอาให้มันติดมันนำนะครับ เป็นเนื้อเศษ เนื้อดีๆ บ่ต้องเอาใส่ดอก มันบ่แซ่บดอก ก็นี่ครับหน่อไม้ส้ม ไปแกงมื้อนี้กินแซ่บๆ ก่อนที่เราจะเฮ็ดเราก็สับเนื้อก่อนแล้วครับ สับเนื้อ นี่ครับ หมู่เนื้อเศษที่ติดมันไปนำ มันสิแซ่บ มันมีความนัว ความนัวของมัน บางคนอาจถามว่าคือกินแต่เนื้อ <laughs> ทุกมื้อ บ่กินบ่ได้ครับ มันติดตู้เย็น เพิ่นขายอยู่ไสเพิ่นเอิ้นนั่นเด้ มันก็เลยมาติดตู้เย็นไว้เฮ็ดเนื้อแห้งแหน่ หมู่นี้ก็เอาไว้ถ้าอ่อม ถ้าแกงใส่หน่อไม้ส้ม ถ้าแกงใส่เส้น หมู่เนื้อเศษนี่ มันก็เลยได้เฮ็ดเนื้อ คันเอาไว้โดนมันก็บ่แซ่บ ก็ต้องเฮ็ดมากินให้หมด มื้อนี้สิเน้นเนื้อ บ่เน้นหน่อไม้ส้มปานใดดอกครับมื้อนี้ หน่อไม้ส้มใส่เท่านั้นล่ะ แต่ว่าเนื้อเทศมันหมด เพิ่นว่ากินแต่หน่อไม้กินแต่หมู่นี้เด้ โรคเก๊ามายาม มันยามด้วยล่ะ <laughs> โอ้ มื้อเช้าผมนึกว่าเก็บขา แต่ว่าเจ็บขาอยู่มื้อเช้านี่ แต่ว่าก็มียากินดอก มันก็เซา บ่ได้ไข้ <laughs> กินไปผมบ่คลำหยังแก่แนวดอกครับ กินอย่างเดียว มันเป็นไปก็เป็นตัว เฮ็ดมันหมดเลยครับ บ่ให้มันเหลือดอก เหลือไว้ก็จะเฮ็ดหยังกินอีก เฮ็ดมันจบไปหมดแล้วก็จั่งว่ากันใหม่ นี่ครับมันเป็นไขหมู่นี่ อย่าเอาใส่นี่ มันไขหลายโพด เฮาก็ต้องเอาออกนำนี่ครับ เพราะมันใส่หมด หมู่ไขอีหลีนี่ นี่บ้องคอมัน ก็จะได้ฟักใส่ตัวบ้องคอก็ได้ ตัวมันเดี๋ยวมันนิ่มเองนะครับ อ่องคอมัน อ่องคองัว บ่อ่องคอมันดอก <laughs> เสร็จสรรพเรียบร้อย บาดนี้ผมก็สิ สูตรมื้อนี้แกงหน่อไม้ส้มนี่มันมีสองสูตร สูตรหนึ่งคือเอาหน่อไม้นี่ไปต้มแล้วก่อน ไปต้มจนบักโดน เฮาจั่งใส่เนื้อลงไป แต่มื้อนี้ผมสิเอาขั่วใส่ ขั่วใส่นำกัน หลังจากขั่วแล้ว ใส่เครื่องปรุงเครื่องหยังแล้ว เฮาจั่งค่อย บัดนั้นจั่งเติมน้ำ นี่หน่อไม้เฮาเฮ็ดโดนมื้อ เฮาก็ต้องระมัดระวัง แต่ว่าคันเฮาต้มก่อน เฮาสามารถซิมเบิ่งได้มันส้มแฮงบ่ เฮาก็ตักออก แต่อันนี้พวกนี้ผมขั่ว น้ำนี่ผมบ่ทันใส่เด้นี่ ผมเอาน้ำออกซะก่อน มันแห้งคอลอนี่ เทใส่ลงไป น้ำเอาไว้แต่ซิมเบิ่ง คันบ่ส้มเฮาจั่งใส่ คันมันส้มพอดีก็จบ เน้นเนื้อครับ มื้อนี้บ่ได้เน้นหน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ส้มบ่หลาย ว่านั้นยังสิหลายอยู่เด้ก็ได้ นี่นะครับ ตำเครื่องปรุง บักพริกกระเทียม หัวหอม ตำใส่กันเรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้ล้างครกทีหลัง อันดับแรกใส่ปลาแดกไว้ก่อนครับ แต่อย่าฟ้าวใส่หลาย เพราะว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มเพิ่นใส่เกลือนำ ย้านมันเค็ม เฮาอื่นเฮาจะฟ้าวเจีย เฮาจะฟ้าวใส่ ให้เฮาซิมเบิ่งก่อน แต่ว่าปลาแดกนี่ใส่จักหน่อยซะก่อน เพราะมันจั่งหอม ใส่พอให้มันมีกลิ่นหอม เพราะผมมักปลาแดกเด้ ใส่เท่านี้ก่อนครับ เฮาไปคั่วบัด คั่วจนมันแห้ง เฮาจะเติมน้ำ ต้มไปเรื่อย อันนี้ของหวานดอกนี่ มื้อนี้ใส่ผักอีตู่สามชนิด ชนิดแรกคือผักอีตู่ธรรมดานี่ ผักอีตู่ธรรมดา นี่ แล้วผักอีตู่ไทย ผักอีตู่ใหญ่ก็ใส่มื้อนี้ ให้มันมีรสหลายๆ รสชาติ ขาดบ่ได้ หัวจิงไคกับใบมะกรูด เอาลงไปพร้อมซะก่อน แต่ตัวนี้อย่าฟ้าวใส่ ห่าเฮาไปคนมันสิแตก ใส่ทีหลังใบมัน คือสมุนไพรมันจะหอมนะครับ ผมมักกินหัวจิงไค เฮาก็ส่ำนี่นะ เฮาก็ไปคั่วนะครับ บัดคั่วให้มันแห้ง ให้มันแห้งแล้วจั่งค่อยจั่งเติมน้ำ จั่งซิม จั่งปรุงเอา จั่งใส่แป้งนัวแป้งหยัง ส่วนนั้นผักอีตู่ทั้งสามประเภท สามชนิดนี่ จั่งมันสุกแล้วจั่งเอาใส่สุดท้าย จบปรุงกิน เอาไปคั่ว ใส่เรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้เฮาก็เตรียมแต่คั่ว ใส่น้ำ นี่น้ำมันนี่ซิมมึงก่อนฮะ เนี่ยพอเติมน้ำซื่อๆ เดี๋ยวมันสิส้ม บ่คันบ่ส้ม เฮาไปเทนี่เติมลงไป อันนี้คือสูตรการแกงหน่อไม้ส้ม ใส่เนื้อเศษ เนื้อติดมัน มันสิแซ่บ มาครับ คึดฮอดพี่น้อง อดบ่ได้ <laughs> อยู่นำกันไปนี่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่แบบมีความสุข อย่าไปซีเรียส <laughs> ผมเฮ็ดเพื่อความบันเทิง เรื่องเงินเรื่องทองมันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เฮาเฮ็ดม่วนกับพี่กับน้องไป ต่างเฮ็ดไป มันก็มีเพิ่นผู้คอมเมนต์ผมอยู่แล้ว เฮ็ดแหน่ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดนำ บางอย่างเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น อันนี้ก็ ผมก็บางขณะผมก็เบิ่งนำผู้อื่นนำหมู่เด้ครับ บางขณะเพิ่นก็เฮ็ดผู้ละสูตรของเฮา มันว่าแกงหน่อไม้ส้มอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็แกงอีกแบบหนึ่ง มันแล้วแต่ท้องถิ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ส่ำนี้ มากินข้าวแลงนำกันบัด แกงหน่อไม้ส้ม ใส่เนื้อเศษ เนื้อติดมัน คลิปนี้ลาพี่น้องไป สบายดี